สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ วันนี้ป้าอยากจะกินข้าวเหนียวอ่ะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นเป็นถุงๆแบบนี้ค่ะ พออยากจะกินขึ้นมาเป็นไงล่ะ แข็งโป๊กโป๊กเลยดูสิ แต่วันนี้มีวิธีมาฝากนะสำหรับคนที่อยู่ในเมือง แล้วก็เวลาเราซื้อข้าวเหนียวมาใช่ไหม เหลือๆแล้วก็ต้องแช่ตู้เย็นเอาไว้เพราะความเสียดายถูกไหมคะ แล้วเราจะอุ่นมันยังไงล่ะ บางคนก็เอาไปเข้าเตาไมโครเวฟเคยไหมแล้วก็แข็งปังกินไม่ได้ต้องทิ้งไปในที่สุดนะคะ ป้าจะมาเล่าให้ฟังว่าป้าทำยังไง จะบอกว่าวิธีนี้นิ่มมากจริงๆ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ก็เราต้องมีตะแกรงอันนึงนะ เอาน้ำเปล่าเรานี่แหละ ใส่ลงไปในหม้อที่มันขนาดใหญ่กว่าตะแกรงนิดนึงอ่ะ ลองกะดูนะคะ ระดับน้ำก็เอาไม่ให้ท่วมเพราะเราจะต้องใช้ถ้วยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเซรามิกนะ เซรามิก เพราะว่าเราต้องนึ่งอ่ะ ต้องใช้ไอความร้อนนะคะ จากไอน้ำ เราเอาถ้วยเซรามิกรองก่อน แล้วเอาตะแกรงใส่แบบนี้นะ ตะแกรงเราก็ใส่ข้าวเหนียวแข็งๆ ก็ บิดๆสักนิดนึงให้เป็นก้อนๆเล็กลงมาหน่อย ประมาณนี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ เรามีน้ำอยู่ข้างล่างหม้อเห็นไหม อย่างนี้เลย เอาไปตั้งไฟค่ะ ปิดฝาก่อนนะปิดฝาแล้วเอาไปตั้งไฟ แต่บางคนเขาบอกว่าถ้านึ่งนะ ต้องทำให้น้ำเดือดผุดๆๆๆก่อนแล้วค่อยใส่ข้าวเหนียว แต่ป้าไม่อะ ป้าเคยทำแล้ว เวลาเราเปิดตอนน้ำเดือดๆแล้วจะเอาข้าวเหนียววางลงไป โอ้ยมันร้อนมือมากเลยอะ ป้าก็เลยใช้วิธีใส่ไปเลยทั้งอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็รอให้เขาเดือดเดือดเนี่ยเห็นไหม ไอความร้อนก็เริ่มมาละ เนี่ย เดี๋ยวพอน้ำเดือดเดือดเดือดนะคะ ไอความร้อนก็จะทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยที่แข็งแข็งแช่ตู้เย็นอยู่ นิ่มลงได้ อย่าไปใส่ไมโครเวฟกันนะ ใช้วิธีแบบนี้เลย ง่ายๆ นี่เห็นไหม น้ำเริ่มเดือดละ พุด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  ไอน้ำก็ขึ้นมา ทำให้ข้าวเหนียวของเรานิ่มนิ่มเลยจริงๆนะ ถ้าใครมีหม้อที่แบบว่าเป็นฝาทึบนะคะ ที่ไม่ใช่ฝาแก้ว กะเวลาสักประมาณ10 นาทีก็ได้ค่ะ 10 นาที 15 นาทีก็ได้ ลองเปิดดูแง้มๆสักนิดนึงนะ เพื่อที่จะดูว่าข้าวเหนียวของเรานิ่มหรือยัง อย่างเงี้ย เปิดดูได้ ถ้าไม่นิ่มเราก็นึ่งต่อไป แต่ถ้านิ่มแล้วเราก็ยกลง มีแค่นี้แหละ ไม่ยากเนี่ยป้าลองเทสดูนะ ดูสิคะ จากแข็งๆโป๊กๆตะกี้นะ นิ่มนิ่มนิ่มเลยดู น่ากินไหม เหมือนซื้อใหม่ เหมือนเรานึ่งข้าวเหนียวเสร็จใหม่ๆเลยอะ แต่คนในเมืองบางทีอย่างพวกเราก็จะไม่ค่อยจะนึ่งข้าวเหนียวกินเองกันนะ ซื้อเอาห่อละ5บาท10บาทใช่ไหม ถ้าเหลือเราก็แช่ตู้เย็นถูกปะ เสียดายนะคะ เอากลับมาอุ่นใหม่แบบนี้ กินได้ กินได้ นี่ป้าจะบอกว่าป้าแช่ข้าวเหนียวไว้นานมากเลยนะ แช่ไว้ในตู้เย็นน่ะ นานนาน ดูสิ เนี่ยเอามาใช้วิธีนี้ นิ่มน่ากินมากเลย เหมือนกับซื้อมาใหม่ๆเลยแหละ ดูสิจ้า ใช้ได้แล้ว เห็นไหม ในที่สุดป้าก็ได้กินข้าวเหนียวนิ่มๆสมใจอยากแล้วในวันนี้ นิ่มมากเลยใช้วิธีนี้นะ สมัยก่อนป้าไม่รู้ไง ก็เอาข้าวเหนียวที่เราซื้อมาแล้วแช่ตู้เย็นเอาไว้ด้วยความเสียดายนั่นแหละนะ เอามารวมๆกันแล้วก็ใส่เตาไมโครเวฟจ้า โอ้ยแข็งกินไม่ได้ในที่สุดก็ต้องทิ้งไปอ่ะ เสียดายมากๆเลย ก็เลยลองมาทำวิธีนี้ดู ใช้ได้อ่ะ นิ่ม นิ่มเลยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เห็นไหมล่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ขาวๆ ร้อนๆ นิ่มๆ มีข้าวเหนียวแล้วก็ต้องมา ปลาทอด ราดกระเทียมเจียว หอมๆ หอมๆ นะคะ มาเลยจ้ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บๆ โอ้ย เข้ากัน เข้ากัน มื้อนี้อร่อยแน่นอน ข้าวเหนียวก็อร่อย ปลาก็อร่อย ไป ขอกินก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ กดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ